ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจัดอบรมนะครับ ITA เป็นการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ สร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตไปติดตามครับ เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2566 รองศาสตราจารย์ ดร.ทัศนาสิริโชติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเรื่องการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ครับประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมพลเอกเปรมตินสุรานนท์ชั้น 7 อาคารอำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจัดโดยหน่วยตรวจสอบภายใน ซึ่งจะมีวิทยากรครับโดยนายปุริมปรัชหัวหน้ากลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานหน่วยงานสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา วัตถุประสงค์เพื่อให้คณะกรรมการอำนวยการคณะกรรมการดำเนินงานและคณะทำงานมีความรู้ความเข้าใจตระหนักถึงความสำคัญครับในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตลอดจนได้รับทราบแนวทางการประเมินการรวบรวมข้อมูลและเตรียมหลักฐานเกี่ยวข้องในการประเมินคุณธรรมความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ที่เรียกว่า ITA เนี่ยนะครับประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ได้อย่างถูกต้อง โดยมีผู้บริหารอาจารย์และบุคลากรของหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาซึ่งเป็นคณะทำงานในการประเมิน ITA ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้าร่วมอบรม รองศาสตราจารย์ดร.ทัศนาสิริโชติอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเปิดเผยว่า ปัจจุบันการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐได้ถูกกำหนดไว้ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ประเด็นการต่อต้านทุจริตและประพฤติมิชอบพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยกระดับในการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐให้เป็นมาตรการป้องกันการทุจริตในเชิงรุกครับที่หน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศจะต้องดำเนินการโดยมีการมุ่งหวังให้หน่วยงานภาครัฐที่เข้ารับการประเมินได้รับทราบผลการประเมินและแนวทางในการพัฒนายกระดับหน่วยงานด้านคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานได้อย่างมีความเหมาะสมครับ ซึ่งถ้าดูแล้วนะครับที่ผ่านมาหลายหน่วยงานนำการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไปเป็นกรอบในการพัฒนายกระดับการบริหารการจัดการให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล เกิดการปรับปรุงประสิทธิภาพในการให้บริการและการอำนวยความสะดวกต่อประชาชน ให้เข้าถึงการบริการสาธารณะด้วยความเป็นธรรม ผ่านการปฏิบัติงานอย่างมีมาตรฐานครับ มีการประกาศขั้นตอนและระยะเวลาในการให้บริการอย่างชัดเจน นอกจากนี้ในด้านบริหารจัดการในหน่วยงานยังพบว่าหน่วยงานให้ความสำคัญกับการป้องกันในประเด็นที่อาจจะเป็นความเสี่ยง หรือเป็นช่องทางที่อาจจะก่อให้เกิดการทุจริต การรับสินบน หรือก่อให้เกิดประโยชน์ทับซ้อน สามารถยับยั้งการทุจริต หรือว่าผลประโยชน์ทับซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างเท่าทันสถานการณ์ครับ ซึ่งเมื่อหน่วยงานภาครัฐทั่วประเทศมีการป้องกันการทุจริตเชิงรุกในลักษณะดังกล่าว ก็จะทำให้การทุจริตในภาพรวมของประเทศลดลงได้ในที่สุด ตลอดจนยังเป็นการผลักดันให้เกิดทิศทางการพัฒนาปรับปรุงการทำงานในหน่วยงานในภาพรวมของประเทศ ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของการจัดอบรม ITA ครับเป็นเรื่องของการประเมินคุณธรรม ความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ นะครับ แล้วก็ได้มีการตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและการปราบปรามทุจริตครับ โดยจัดขึ้นมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาในการจัดอบรมในครั้งนี้ครับ